โอ้ยสวัสดีจ้า มาชมหมอกตอนเช้านะคะมันเป็นน้ำแข็งเนาะ มันไม่ไม่ใช่หิมะเด้พี่น้อง แต่มันเป็นน้ำแข็งจ้ะ แสงตะวัน มันเป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้องจ้ะ ดูเหมือนมันเป็นหิมะนะ แต่ไม่ใช่จ้ะ แสงอาทิตย์สวยมาก บวกกับบรรยากาศหมอกแล้วก็หญ้าสีขาว มัน <laughs> เป็นน้ำแข็งนะพี่น้องจ้ะเห็นไหม น้ำแข็งเนาะ บรรยากาศ ชิลๆ รถก็วิ่งจัง <laughs> ถนนรถเนาะไม่ให้มันวิ่งได้ยังไงเราพี่น้องเอ้ย สวยเนาะ เอาเรามีผู้ <laughs> ทางผ่านมาบอก สวยมากบรรยากาศตอนนี้ ตอนเช้านะ หกโมงกว่าๆงามตะวัน ขึ้นสูงนิดนึงแล้วล่ะ แต่มันหามุมถ่ายยังไม่ได้ ยังหามุมจอดรถถ่ายไม่ได้ <laughs> อืม สวยสวย มุมนี้สวยมาก <laughs> เพื่อนที่ทำงานขับรถผ่านพี่น้อง สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่นะคะ เช้านี้นะคะ เช้านี้ ที่บึงน้ำจ้ะ นก กาบินออกรัง ไม่ใช่ละ <laughs> ไปแล้วเฮ้ย บ่ทันบ่ทันดูต้นไม้เนาะ แล้วก็นี่แสงส่อง อ้าว ไปแล้ว เมื่อกี้นี่ส่องเป็นแสงสวยมาก ตรงนั้นข้างหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะพี่น้อง อืม เป็นหมู่บ้านอันนี้นอกนอกหมู่บ้าน อ่าแสงหาย <laughs> Yeah. กำลังสวยเลยพี่น้อง กำลังงาม นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะพี่น้อง นี่เป็นอ่าลายเล็กนะ เราก็จะซูมแล้วก็จะเห็น นี่ก็จะเป็นทางที่เราจะไปทำงานนะ ไปอีกหน่อยก็จะเป็นทางโค้งแล้วก็เข้าไปในซอย ก็เป็นที่ทำงานจ้ะ อ่า ใบไม้ก็เริ่มขึ้นนิดๆนะคะ นิดๆเนาะใบไม้เนาะ เอ้ย นี่ถ่ายโทรศัพท์ไอ้มอเตอร์ไซค์เราเนี่ยเห็นแสงเห็นไหม <laughs> แดดออกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านข้างๆนี้นะพี่น้องเนาะเป็นถนน ตรงข้างนี้ก็จะเป็นซึโอ้ยแดดขึ้นจ้าเลยทีเนี้ย เอาเอา แดดจ้าแล้วพี่น้องจ้า อือหือ ลูกกลมโตเลย ดูด้วยตาเปล่าลูกเบ้อเร่อเลยเด้พี่น้อง กลมโตกลม ตรงนู้นก็จะเป็นทางที่เรามา ตรงนู้นก็จะเป็นแสงพระอาทิตย์สาดหน่อยนะพี่น้อง แล้วก็เป็นหมอกนิดๆนะ นะซูมหน่อย อ่า แสงกำลังขึ้นสวยมาก นกกาบินออกรัง คนเริ่มทำงาน น้ำซ้อนกับแสงอาทิตย์เนาะพี่น้องเหลี่ยมยุบยิบยุบยิบยุบยิบนะพี่น้อง เป็นเหลี่ยมยุบยิบยุบยิบ สวย สวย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  <laughs> โอ้ย สอดแสง เปล่งประกาย